Bonjour tout le monde นะสวัสดีครับทุกๆคน et bienvenue au cours de français avec Monsieur ชัยวัฒน์นะครับนะยินดีต้อนรับนะครับนะสู่เข้าสู่ชั้นเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับกับคุณครูชัยวัฒน์ สำหรับในวันนี้นะครับก็ครูก็จะนะมานำนำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนทั้งหลายนะครับที่เราอาจจะเห็นได้ในห้องเรียนนะในกระเป๋านักเรียนของเรานะครับ ครูจะขอนำเสนอคำว่านะเอ่อ qu'est-ce que c'est ก่อนนะครับนะประโยคนี้นะครับอ่านว่า qu'est-ce que c'est นะครับ qu'est-ce que c'est นะครับ qu'est-ce que c'est ก็แปลว่านี่คืออะไร นะครับนะก็เดี๋ยวเราจะมารู้จักคำศัพท์นะครับของคำสิ่งของต่างๆนะผ่านประโยคว่า qu'est-ce que c'est นี่คืออะไรนะครับนะเราไปดูกันเลยนะฮะ นะคำแรกนะครับ qu'est-ce que c'est นี่คืออะไรอ่านะ qu'est-ce que c'est นี่คืออะไรนะครับอันนี้จะเห็นว่าเป็นปากกาใช่ไหมครับนะฮะ qu'est-ce que c'est นะเวลาตอบนะเราจะบอกว่านี่คือปากกาแท่งหนึ่งเราก็จะตอบว่านะ c'est un stylo c'est un stylo นะครับ c'est นะครับคำว่า c'est ตัวนี้แปลว่านี้คือนะครับ un stylo un stylo ก็แปลว่าปากกาแท่งหนึ่งนะครับรวมเป็น c'est un stylo นะครับ c'est un stylo นะครับนี่คือปากกาแท่งหนึ่งนะครับ นะฮะคำต่อไป qu'est-ce que c'est นะครับ qu'est-ce que c'est นะ มันคือดินสอใช่ไหมครับเราจะบอกว่านี่คือดินสอแท่งหนึ่งนะครับก็นะ c'est un crayon c'est un crayon นะครับ un crayon นะครับเป็นเพศชายก็แปลว่าดินสอแท่งหนึ่งนะครับนะ c'est un crayon นะครับต่อมา อ่านะ qu'est-ce que c'est นะครับ qu'est-ce que c'est นะก็นี่เราจะบอกว่านี่คือยางลบนะครับก็จะพูดว่า c'est une gomme c'est une gomme คำว่า une gomme ก็แปลว่ายางลบก้อนหนึ่งนะครับเป็นเพศหญิงนะใช้ une นำหน้าถ้าเกิดเป็นเพศชายจะใช้ un นำหน้านะครับนะฮะ คำต่อมานะครับนะ qu'est-ce que c'est นะ qu'est-ce que c'est นะ c'est un cahier c'est un cahier นะครับนะ cahier ก็แปลว่าสมุดนะครับ un cahier แปลว่าสมุดเล่มหนึ่งนะครับก็เป็นเพศชายนะครับใช้ un นำหน้านะครับ คำต่อมานะฮะ C'est un livre. C'est un livre นะครับ un livre ก็แปลว่าหนังสือเล่มหนึ่งนะครับนะ un นะก็แสดงว่าหนังสือนี้เป็นเพศชายนะครับ C'est un livre คำต่อมาอ่า C'est une trousse. C'est une trousse นะครับนะ une trousse นะก็แปลว่าที่ใส่ปากกาดินสอนะครับนะ une trousse นะครับเป็นเพศหญิงนะครับใช้ une นำหน้านะครับต่อมา Qu'est-ce que c'est อ่า C'est un calendrier. C'est un calendrier นะครับ un calendrier ก็แปลว่าปฏิทินอันหนึ่งนะครับนะ un calendrier นะครับปฏิทินนะฮะต่อมานะ C'est un taille-crayon. C'est un taille-crayon นะครับ un taille-crayon นะครับก็แปลว่ากบเหลาดินสออันหนึ่งนะครับ un นะก็เป็นเพศชายนะครับ un taille-crayon นะฮะคำต่อมา Qu'est-ce que c'est นะ C'est un compas. C'est un compas นะครับก็ un compas ก็แปลว่าวงเวียนอันหนึ่งนะครับเป็นเพศชายนะครับนะ C'est un compas นะครับคำต่อมา Qu'est-ce que c'est? C'est un C D. C'est un C D นะครับนี่คือแผ่น ซี ดี แผ่นหนึ่งนะครับเป็นเพศชายนะครับนะ C'est un C D นะครับคำต่อมา Qu'est-ce que c'est นะ C'est une agrafeuse. C'est une agrafeuse นะครับ une agrafeuse นะครับเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็นะแปลว่าแม็กเย็บกระดาษนะครับ une agrafeuse นะครับต่อมา Qu'est-ce que c'est นะ C'est un bâton de colle. C'est un bâton de colle นะครับ un bâton de colle ก็แปลว่ากาวแท่งนะครับเป็นเพศชายนะครับ un bâton de colle นะครับคำต่อมา Qu'est-ce que c'est นะ Qu'est-ce que c'est? C'est une calculatrice. C'est une calculatrice นะครับ une calculatrice นะครับก็แปลว่าเครื่องคิดเลขนะครับ une calculatrice นะครับมีเอ่อเป็นเพศหญิงนะครับใช้ une นำหน้านะฮะ Qu'est-ce que c'est นะ C'est un blanco. C'est un blanco นะครับ un blanco นะก็แปลว่า liquid นะครับนะ un blanco นะฮะ Qu'est-ce que c'est นะไม้บรรทัดก็ c'est une règle c'est une règle นะครับ une règle ก็แปลว่าไม้บรรทัดอันหนึ่งนะครับเป็นเพศหญิงนะใช้ une นำหน้านะครับนะคำต่อมา Qu'est-ce que c'est C'est une clé U S B c'est une clé U S B นะครับนะ une clé U S B ก็แปลว่า handy drive นะครับนะ thumb drive นะฮะนะ une clé U S B นะครับต่อมา Qu'est-ce que c'est นะครับ Qu'est-ce que c'est นะอันนี้ก็แปลว่า c'est un sac à dos นะครับ c'est un sac à dos นะ c'est un sac à dos นะครับนะก็แปลว่ากระเป๋าเป้นะครับ un sac à dos นะต่อมา Qu'est-ce que c'est นะ Qu'est-ce que c'est ก็นะ c'est un tableau c'est un tableau นะ tableau ก็แปลว่ากระดานนะฮะ un tableau นะกระดาน ต่อมา Qu'est-ce que c'est นะฮะ c'est un téléphone c'est un téléphone นะครับก็แปลว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ c'est un téléphone นะครับต่อมา Qu'est-ce que c'est c'est une table c'est une table นะนี่คือโต๊ะตัวหนึ่งนะครับนะ c'est une table นะฮะต่อมานะ Qu'est-ce que c'est c'est une chaise c'est une chaise นะครับนี่คือเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับต่อมา Qu'est-ce que c'est นะ C'est une télévision c'est une télévision นะครับนี่คือโทรทัศน์เครื่องหนึ่งนะครับครับนะฮะอันนี้ก็เป็นนะคำศัพท์นะที่นักเรียนอาจจะพบได้นะครับในห้องเรียนนะครับก็นะสำหรับในวันนี้นะครับครูก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ Merci beaucoup au revoir.